ใต้แป้น Story เอาละครับมาดูประเด็นสำคัญของแต่ละทีมกันต่อในตอน 2 นะครับ เริ่มกันที่ทีมต่อไปนะครับ นั่นคือ Miami Heat Miami Heat เนี่ยประเด็นที่เขาอยากให้สังเกตเนี่ยนั่นคือความฟิตของคายลาวรี่คายลาวรี่กาจ่ายตัวเก๋าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บรบกวน เขาพลาดการลงสนามไป 19 นัด และก็ทรงเขายังอยู่ในทรงที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ในปีนี้อีริก สปอยเอลตาได้บอกว่าคายลาวรี่อยู่ใน shape ที่ดีมากๆ และถ้ามาผนึกกับจิมมี่บัตเลอร์มาผนึกกำลังกับแบมเดบโย ตอนนี้ไมอามี่ฮีทน่าจะเป็นทีมที่น่าสนใจ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่คายลาวรี่นี่แหละ จะอยู่ในทรงที่ดีหรือเปล่านะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือมิลวอกกี้บัคมิลวอกกี้บัคมีปัญหาอยู่ 1 จุดนะครับคิดมิดเดิลตันที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ปีที่แล้ว ในช่วงต้นฤดูกาลเขาจะยังไม่น่าจะฟิตสมบูรณ์ทำให้โอกาสของเขาเนี่ยจะตกไปอยู่ที่เหล่าดาวรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนวอร่าหรือมาจอนบัวแชม ทั้งสองคนเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพ ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะเป็นการเบียดแย่งกันทั้งคู่ ว่าใครจะสามารถยึดโอกาสตรงนี้ไว้ได้ และก็มีโอกาสพัฒนาขึ้นมาช่วยทีมมิลวอกกี้บัคนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟตอนนี้เนี่ยมี 4 สตาร์อยู่ในทีม ไม่ว่าจะเป็นดิแอนเจโล รัสเซล แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด รูดี้โกแบร์หรือคาร์ลแอนโทนีทาวตอนนี้ 4 สตาร์เหล่านี้ต้องปรับจูนวิธีการเล่นกันให้ได้มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมีงานหนักแค่อย่างเดียวคือ จะทำยังไงให้คาร์ลแอนโทนีทาวเล่นกับรูดี้โกแบร์ได้ดีแอนเจโล รัสเซลจะ control เกมยังไง จะแจกจ่ายบอลยังไง แล้วบทบาทของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในวันที่เติบโตขึ้นจะเล่นยังไง เขาบอกว่าอยากให้ดูการจัดการของทีมมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟว่าจะจัดการได้ดีขนาดไหนนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ New Orleans Pelicans New Orleans Pelicans เนี่ยเขาอยากให้จับตามองที่ zionwilliamson ในปีที่ผ่านมาภาพรวมของทีม New Orleans Pelicans เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วน zionwilliamson ในปีที่ผ่านมาบาดเจ็บแทบทั้งปี ปีนี้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เขาลดน้ำหนักตัวเองจาก 330 ปอนด์ลดเหลือ 284 ปอนด์ถ้า zionwilliamson อยู่ในฟอร์มที่ดี มีรูปร่างที่ดี ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เขาอาจจะเป็นผู้เล่น1ใน 10 ของ NBA เลยก็ว่าได้ เกมวงในไม่มีใครต้านทานเขาได้ รอดูกันว่าปีนี้ไซออนกับร่างใหม่จะเฉิดฉายขนาดไหนนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเละเทะเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเขายังเชื่อใจในฝีมือของโค้ชทอมทิบโดนะครับ เขามองว่าโค้ชทอมเนี่ยเป็นโค้ชที่เล่นเกมรับได้ดี และก็น่าจะปลูกฝังเกมรับให้ลูกทีมได้ ทีมของเขามีเหล่าดาวรุ่งที่มีอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเอมมานูเอลควิกรีหรือโอบีท็อปปินหรือว่าแคมริดดิก พวกนี้ต้องจัดบทบาทให้ลงตัว เขามองว่าอยู่ที่โค้ชแล้วว่าจะจัดการบทบาทของผู้เล่นยังไง รวมถึงอีวานโฟนิเย่และก็จูเลียสแรนเดลสองผู้เล่นที่มีศักยภาพแต่ยังไม่สามารถถูกเค้นมาได้ เขามองว่านี่คืองานใหญ่ของนิวยอร์กนิกที่ต้องทำให้ทุกคนเล่นกันอย่างลงตัวนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์มีปัญหาใหญ่ตั้งแต่เปิดฤดูกาล พวกเขาเสียเชตโฮมเกรนไป เชตโฮมเกรนเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีอนาคตใน NBA แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร เมื่อเสียเชตไปก็ยังมีดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะครับ นั่นคือจาเรนวิลเลียม จาเรนวิลเลียมเป็น draft อันดับที่ 12 เป็นผู้เล่นที่ทำเกมรุกได้ดี มีพรสวรรค์ทางด้านการทำคะแนน และก็จ่ายบอลได้ดี และก็เลี้ยงบอลได้ดีต่างหาก เขาน่าจะมาเป็นตัวสำรองมาเป็น sixth man ของทีมได้ เขาบอกว่าอยากให้จับตามองจาเรนวิลเลียมให้ดี อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ของ OKC นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic เนี่ยตอนนี้เขากำลังเดินตามรอยของ Cleveland Cavaliers นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ Orlando Magic มีผู้เล่นตัวใหญ่ในทีมเยอะมากๆ พวกเขามีเปาโลบันเคโลที่สูง6ฟุต10 มีแวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ที่สูง6ฟุต10 มีโมแบมบ้าที่สูง7ฟุต และก็มีโบโบที่สูง7ฟุต2 รวมถึง forward อย่างฟรานซ์วากเนอร์สูง6ฟุต9 และก็โจนาธานไอแซคสูง6ฟุต11 จะเห็นได้ว่าขุมกำลังของ Orlando Magic เนี่ยมีเหล่ายักษ์ใหญ่ ปักหลั่นวงในเยอะมากๆ นี่อาจจะเป็นแนวทางใหม่ที่ทำเหมือนคลีฟแลนด์คาวาเลียเหมือนทิมเบอร์วูฟในปีที่แล้ว ที่ใช้ตัวใหญ่เป็นหลักก็อยากให้สังเกตกันนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟิลาเดลเฟีย 76er Sixer เขาอยากให้โฟกัสที่เจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดน 3-4 ปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่ในร่างที่สมบูรณ์ ตั้งแต่เขางองแงออกจากล็อกเก็ตเขาอยู่ในร่างที่อ้วนมากๆ แล้วพอย้ายมาอยู่ที่เน็ตเนี่ยเมื่อร่างกายมันไม่สมบูรณ์ เขาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน วันนี้เจมส์ฮาร์เดนในวัย 33 ปี เขากลับมาฟิตปั๋งนะครับ ตอนนี้รูปร่างของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยอยู่ใน shape ที่ดีมาก เขามองว่าปีนี้อาจจะเป็นปีทองของเจมส์ฮาร์เดน ขนาดร่างกายไม่ดีเนี่ยเขาทำ 21 คะแนน 7 rebound แล้วก็ 10 assist แล้วปีนี้เขาทำร่างกายมาอย่างดีจะ peak ขนาดไหนนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟีนิกซ์ซัน ฟีนิกซ์ซันเขาอยากให้จับตามองการขึ้นเป็นตัวจริงของแคมจอห์นสันเขามองว่าตอนนี้เจคาวเดอร์เนี่ยน่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมละ แต่ฟีนิกซ์ซันเนี่ยโครงสร้างยังแข็งแกร่งมาก มีคริสพอลมีบูเกอร์ มีเอตัน มีมิดเจตเขามองว่าตัวจริงเนี่ยยังอยู่กันครบ แล้วก็แคมจอห์นสันเนี่ยเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวที่รอยิงโล่งๆ แล้วก็มีบูเกอร์คอย run เกม มีคริสพอลคอยแจกจ่ายบอล เขามองว่าบางทีเนี่ยฟีนิกซ์ซันอาจจะเป็นทีมที่ดูเหมือนไม่ดี แต่อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาน่าจะชนะ 60 เกมได้อย่างสบายๆ และปีนี้มีการปรับเปลี่ยนทีมอาจจะไปในทิศทางที่ดีก็เป็นได้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers เขาอยากให้จับตามองการกลับมาของ damianLillard damianLillard ตอนนี้นะครับเขารับเงินอยู่ที่ 258 ล้านเหรียญซึ่งเป็นสัญญาใหญ่มากๆ และก็ตอนนี้พอร์ตแลนด์ได้ทำการล้างทีมทั้งหมด เอาตัวเก่งๆเข้ามาช่วยลิลลาร์ด ตอนนี้ลิลลาร์ดมีแววที่จะลุ้นแชมป์มาก นี่คือทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่ลิลลาร์ดเล่นมา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลิลลาร์ดมีโอกาสลุ้นแชมป์ก็เป็นได้ เขามองว่าการกลับมาของลิลลาร์ดเนี่ยต้องมาดูกันว่าจะฟอร์มเทพขนาดไหนนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Sacramento King Sacramento King เป็นทีมที่ถูก underrate มากๆ คนเนี่ยจะสนใจกับดีแอรอนฟ็อกกับโดมันทัสซาโบนิก2ดาราของทีม Sacramento King แต่เขาบอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคิงก็เสริมทัพได้ดีไม่แพ้กัน เขาได้คีแกนเมอร์เล่ดาวรุ่งที่ได้ MVP ในซัมเมอร์ลีกตัวนี้ก็น่าจับตามอง รวมถึงเควินเฮอร์เตอร์ย้ายมาจากแอตแลนตาฮอคตัวนี้เป็นตัว 3 แต้มที่ไว้วางใจได้ และก็มาลิกมังของเลเกอร์ตัวนี้ก็เป็นมือ 3 แต้มชั้นดี เขามองว่าเฮอร์เตอร์กับมังเนี่ยจะมาเติม 3 แต้มให้ซาคราเมนโตคิงและทำให้ทีมลงล็อกมากขึ้นในเกมรุกนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับในวัน Media Day เนี่ยโค้ชป๊อปได้บอกแล้วว่าศักยภาพของทีมเขาเนี่ยไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์เลย อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลย แต่ว่านี่อาจจะเป็นช่วงท้ายอาชีพของโค้ชป๊อปและข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้าย นี่อาจจะเป็นเวลาที่โค้ชป๊อปเนี่ยได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเหล่าดาวรุ่งของสเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นเคลดอนจอห์นสันหรือเดวินวาเซลและก็อีกหลายต่อหลายคน อาจจะเป็นการส่งไม้ต่อให้โค้ชคนหน้าของสเปอร์ก็เป็นได้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์โตรอนโตแรปเตอร์เขาอยากให้จับตามองที่สกอตตี้บาร์นสกอตตี้บาร์นปีที่แล้วก็ฟอร์มดีจนสามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ได้ ในปีนี้เขามีการพัฒนา 3 แต้ม โค้ชนิกเนิร์สได้บอกว่าสกอตตี้บาร์นเนี่ยมีจังหวะการยิงที่เนียนตามากขึ้น เขาอยากให้มองว่ารอดูได้เลยว่าสกอตตี้บาร์นหลังจากติดอาวุธ 3 แต้มจะโหดสัตว์ขนาดไหนนะครับ ทีมต่อมาที่น่าจับตามองนะครับนั่นคือยูทาห์แจ๊สยูทาห์แจ๊สหลังจากล้างทีมครั้งใหญ่ไปเนี่ยเขามีผู้เล่นหนึ่งคนที่คับแค้นใจนะครับนั่นคือคอรินเซกตันคอรินเซกตันได้ถูกย้ายมาอยู่ที่ยูทาห์แจ๊สเขาเป็นส่วนเกินของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียตอนนี้มันเหมือนโอกาสที่คอรินเซกตันจะได้พิสูจน์ตัวเองที่ยูทาห์แจ๊สว่าเขาเป็นของจริงหรือไม่ และตอนนี้มันเป็นโอกาสที่เขาจะเป็นมือหนึ่งของทีม ที่จะสามารถทำอะไรก็ได้ให้โลกเห็นว่าคุณพลาดแล้วที่เทรดผมมานะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ WashingtonWizards WashingtonWizards เขาอยากให้จับตามอง rui ฮาชิมุระ rui ฮาชิมุระปีกชาวญี่ปุ่นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลหายไปจาก NBA มีปัญหาส่วนตัว แต่พอกลับเข้ามาลงเล่นเนี่ยก็ถือว่ามีฟอร์มที่ใช้ได้นะครับ เขาลงเล่นไป 42 นัด มี 11.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.8 rebound แล้วก็ 1.1 assist เขามองว่าปีนี้อยากให้มองว่า rui ฮาชิมุระเนี่ยมีประสบการณ์ใน NBA แล้วอายุ 24 แล้ว เขาน่าจะแจ้งเกิดได้ใน NBA น่าจะยกระดับมาตรฐานการเล่นได้ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องหลุดจาก Wizards แต่ถ้าได้ก็อาจจะได้สัญญาใหม่ เขาอยากให้จับตามอง rui ฮาชิมุระเพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วครับเอาละครับ นี่คือทุกประเด็นที่น่าสนใจของทุกทีม คุณคิดว่าทีมไหนน่าสนใจสุด คอมเมนต์บอกกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ